เรายังไม่เคยมีมาก่อนเลย
โอ้โหเซอร์ไพรส์
แล้วก็
มีอะไรเนาะ
นี่ของยังไม่เคยมีมาก่อน
โอ้ย
นี่
ที่ที่เติมน้ำมัน
อันนี้ชิ้นหนึ่งที่เติมน้ำมัน
ที่เติมน้ำมัน
นะครับ แล้วก็มีคู่มือ
โอ้โห
โอ้
นะครับ แล้วก็มีกระติกน้ำมันนะ
โอ้โห
มันต้องมีกระติกมีกลวยแล้วไม่ไม่ไม่มีกระติกไม่ได้
ฉันเลย
ค่ะ
แต่สำคัญมันอยู่ที่อันนี้ครับ
ฉันเลย โอ
โอ้
นี่
้
โอ
คืออะไร
เครื่องตัดตัดใบตัดกิ่งไม้ตัด
้ เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดกิ่งไม้ครับปื๊ด
กิ่งไม้
อ๋อตัดกิ่ง
มันเป็นเครื่องยนต์
เนี่ยกิ่งไม้ที่มัน
อ๋อเครื่องแต่งกิ่ง
ที่ที่ลุงบอกว่าอยากได้เอามาแต่งกิ่งไม้
เออ
อ๋
มันจะมัน
อืม
อ
จะแต่งดีมันแต่งง่าย
โอ้เซอร์ไพรส์
นี่แหละเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราคงไม่ได้ตัดหรอกลุงตัดได้คนเดียว
เราจะ
อย่างนี้ก็ต้นโมก
เราก็กวาดเศษไม้เอา
เพราะมันหนัก
เราจะกวาดทันไหมทีนี้นะ
อืม เราจะกวาดทันไหมตอนนี้
เออทีนี้โอ้โหดีมากนะอันนี้มันของดีมากนะครับ
ลุงก็จะตัดปื๊ดเลยนะ
นี่นี่
มีเครื่องมือมีอุปกรณ์ให้ครบ
ทีนี้นะ
อืม
อันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
โอ้บุญใจดี
นะครับรู้ไหมผู้ใหญ่ใจดีคือใคร
ใครเนาะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
ทราบเลย
เอ่อเจ๊
รู้
อัมพรครับอาอีอัมพรแซ่ทึง
โอ้คุณแม่อัมพร
โอ
อาอี้อัมพร
อยากจะติดให้ดูเหลือเกิน
อืม
ทำเป็นไหมพี่
แต่ติดไม่เป็นนะ
ดีไม่เป็น
คงต้องรอลุงมา
ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่วันนี้นะมีคนอยากจะตัดหญ้าอยู่นะ
เฮ้ย อืม
อยู่ไหนเนาะคนอยากตัดเนี่ย มีน้ำมันด้วยนะใส่เติมน้ำมันมาแล้ว
อยากให้เขามาลอง
เหรอ
เขาลองมาแล้ว
จังเลย
เอา
อันไหนเนาะเขาลองตรงไหนนะ
ลองก่อนลุง
เอา
อันนี้อันนี้ไม่ได้ตัดหญ้าตัด
ตัดกิ่งไม้
กันนั่นแหละตัดกิ่งนั่นแหละ
แต่งกิ่งไม้
เออตัดแต่งกิ่ง
เขาลองมาให้แล้ว
เอาดีๆนะดีๆนะ
เฮ้ยเอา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 
ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
โอ้ อันแน่อันแน่อันแน่ พี่ด้านหลังเลยพี่
มันตัดได้เลยเหรอมันต้องเอาอันนั้นออกก่อนไม่ใช่เหรอ
ตามกันได้แล้ว
ออกตัดเอา
อืม
ปิดก่อนปิดก่อน
ยังตัดไม่เป็นเดี๋ยวก่อนก่อนไป ไหนเรามืดอยู่ไหนล่ะทีนี้
ขอบคุณ
เออ
เราจะเป็นไหมนี่
อืม
ต้องให้มืดออกมาทำรองโชว์เราดูสิ
อืม
นี่เห็นไหมเราจะเราจะโชว์ก่อน
เอาแล้วต้นไม้ลุงหมดคราวนี้แหละ
คือ
หมดแล้ว
คือเราเราก็น่าจะทำได้นะ
ลองต้นกระถินก่อนก็ได้
ไหนอะ
นั่นไง
เออไง
มันจะดีเหรอ
ต้นกระถินอยู่เสาไฟนะ
อืม
อ่ะไป
โอ้ เสร็จลุงเอ้ยลุง โอ้
ใหญ่แน่เอาทางไหนเลย
ย เอาตรงไหนนี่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 อะไรนี้ก็ได้
ตรงไหนอ่ะตรงไหน
ได้
กิ่งกิ่งกิ่งที่มันไม่ใช่ต้นไม้นั้นนะ
เอาก็นี้เลยบอกไม่ดีไม่ดีตรงนี้ไม่ดี
เออ
ไปทางโน้นไปทางโน้น
กอไผ่กอไผ่
พี่พี่นั่นไงกระถินกระถินพี่กระถิน
ไหนล่ะกระถินน่ะ
ตรงเสาตรงเสาพี่
เสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้า
เราไป
ตรงเสาไฟฟ้า
ตอนนี้ เรากำลังหา
ทดสอบทดสอบฮะ
ลอง กำลังลองเดี๋ยวจะตัด
อืม โอ้ ทดสอบนะขอบคุณคุณแม่อัมพรแซ่ถึงนะ มาแล้วพี่น้องทดสอบทดสอบ
กัน
เอ้ย เอ้ย
ได้เหรอ
โอ้ โอ้ โอ้โหสุดยอด
อ้าว
โอ้โหเอาดับแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำมันหมดเลย
ไม่ใช่น้ำมันหมดเขาเปิดตรงไหนก็ไม่รู้
เอาแล้วพี่น้อง
อ้าว
อุ้ย
กำลังดีแล้ว
ฉับแป๊บเดียวเอง โอ้มันคมมากเลย
ไม่ใช่เขาจะตัดให้เตียนนี้เขาไม่ได้ตัดอย่างนี้เขาตัดให้เสมอกันตัดต้นกันนะให้เสมอ้กัน
เออ โอ
ตื้อตื้อตื้อเลย
ยอด
เออ
อืมอ่ะทดสอบดูแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วนะ
อย่างต้นโมกอะเนาะ
เอฟซี
ต้นโมกอะนะตัดซ้ายตัดขวา
เฮ้ย เออไม่ยอมแพ้พี่น้อง
มันต้องมีที่เปิดน้ำมันสักที่หนึ่งอ่ะเห็นน้ำมันมันไม่ไปเนี่ย
อืม อ๋อ
โอ้ตรงนี้หรือเปล่า
โอ้ เอาแล้วพี่น้อง
เอาเป็นว่ารอลุงดีกว่าเพราะเราคงไม่เป็น เราไม่รู้จักเครื่องยนต์น่ะ
ค่ะก็สรุปแล้วก็รอลุง เอฟ ซี งานคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่นวัดบอกว่าอยากกินเห็ดฟางเหลือเกิน นะ พวกเราก็เลยมาดู ตรงกองเห็ดนะคะว่าจะเจอเห็ดฟางหรือไม่ เอาดาด้ามาก่อนเพื่อนเลยเหรอเนี่ย โอ้
เยอะบอ
ฟางมันแห้งหมดเลย
เหรอ
อืม ตะลุยเห็ดฟาง
ก็เลยจะมาดูเห็ด ทำไมมันกระจายแบบนี้ทำไมไม่เป็นก้อนเดียว
เฮ้ยเจอแล้วนี่
แหวกไหมแหวกหา
เจอยังเจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
กี่ดอกกี่ดอก
หนึ่งดอก
โอเค
ไหน
มันอยู่ข้างล่างนี่ไง
โอ้โหดีจัง
โอ้โหสวยมาก
อันนี้ขอนะครับ
จะไม่มีแล้วเอาเลยเอาเลย
อืมพี่นวัดบอกว่าอยาก
เออเอามามาแกะ
มา
กิน
มาโอ้โหใหญ่มากเลยอันนี้กำลังดีเลยครับ
มาช่วยกันหาช่วยกันหา
อืม
ไปใส่ต้มไก่นะ
กินใช่ไหม
อืมช่วยกันหา
นี่ชอบมากเลยเออ
ข้างบนมันแห้งแล้วมันต้องหาปืนหาข้างล่าง
ค่อยๆนะค่อยๆ เออได้ได้
ใครเป็นนักแหวกแหวกแหวก วันนั้นค่อยเจอตรงนี้ดอกเบ้อเร่อเลยแต่มันแห้ง
ตอนนั้นมันเยอะเนาะตอนนั้นเคยมาแล้วโอ้
มันเออฝนตกตอนนี้ฝนมันฝนไม่ตกแล้วมันแห้งแล้วมันก็เลย
มันไม่ร้อนเนาะ มันต้องหาผ้ามาคลุมหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยนี่มันยังเล็กอยู่เลยนี่
โอ้ยนั่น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 ตรงนั้นขาวๆน่ะ
โอ้ยมันกำลังเล็ก
เอาไหม
เนี่ยเนี่ยตรงมือเนี่ย
ไหน นี่น่ะ
นี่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 
ไหน
นี่
โอ
นี่นี่
นี่นี่เออ
นี่
้
นี่
โอ้
โอ้มาโอ้โหเต็มเลยหมดไอ้ที่เล็กๆเอาไว้ก่อนเข้าไปก่อนเอาใหญ่ๆมา
โอ้ โอ้ยพี่นวัดเล็กๆเอาไปนู่นดาด้าดาด้าเล็กๆนั่น
อืม
นี่
นั่นนั่นนั่น
เอาไว้
นี่นี่นี่
นั่นนั่น
เอาไว้ก่อนมันเละมันน้อย
นี่นี่
โอ้โหไม้แบบนี้
อันนี้ใช้ได้แล้วกินได้แล้วมา
แบบนี้ก็ให้เก็บเลยนี่
เออมามา
เออแบบนี้ก็ให้เก็บเลย
เออมาเก็บมาเลย
โอ้ยอันนี้เน่าแล้ว
เออเก็บมาเก็บมา
โอ้ยดูถูกใจฮะพี่น้องดู
โอ้โหแบบนี้พอดีเลยใส่ต้มไก่นะ
โอ้ยิ้มเลย โอ้
เห็ดฟาง มีอีกไหมมีอีกไหม ปิดไว้อันนี้อันนี้เนี่ยมันขาวๆปิดไว้ปิดไว้นี่
โอ้
ไหน
โอ้โหอีกสองอันครับ
มันไม่ได้สองอันแล้วนี่
โอ้ข้างล่างเยอะเลยเอา
คิดว่ามันไม่มีเนาะ
เอามัน มันเน่าแล้วพี่
ทำไมมันเน่าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันแฉะเกิน
นี่นี่มันแฉะเกินไปอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเอาฟางออกหน่อยสิ
ตอนนี้เราก็มา
เอาฟาง
โอ้พี่
ค้นหาเห็ด
ฟางเยอะกว่าเห็ดนะ
คุณอนุวัฒน์นะคะคุณอนุวัฒน์บอกว่าอยากจะเอาไปใส่ต้มไก่
อืม อืม
เรามาช่วยกันค้นหานะคะ
ต้ม ไก่อยากกินต้ม
เห็ด
เดี๋ยวเราเปิดดีๆนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวมันจะโดน
ค้นหาเห็ดฟางก่อนนะว่าจะได้
โอ้พี่นวัดโอ้ พี่นวัดมาดูนี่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 โอ้เชื้อมันกำลังเดินเลยพี่
เดี๋ยวกำลังเดิน
โอ
เอาเชื้อปิดเชื้อไปด้วย
้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแต่ดอกใหญ่มาเชื้อปิดไว้เชื้อปิดไว้เอาเอาอันอื่น
โอ้
โอ้อันนี้
โอ้หน่วยบักใหญ่เนาะ
อืม
เอ้ย
โห งามงามเลยงามงาม
นี่แหละ
เชื้อ
เลยพี่อะ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
โอ้ย
เชื้อเชื้อกำลัง
โอ้
เดี๋ยวพี่แบบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเผื่อมันมีอีกนะพี่นะ
ปิดไว้ปิดไว้หาอื่นปิดมั้งหาอื่นปิดไว้ปิดไว้นั่นน่ะมันจะออกอีกเยอะน่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ปิดไว้ปิดไว้ก่อน
เต็มเลยเนาะ
อืม
เออ
ไป
อร่อยกว่าเห็ดโคนอีกนะ
เขาบอกว่าอย่ามามือเปล่า
เหรอ
ให้หาอุปกรณ์มาใส่
ไม่คิด โอ้
ไป
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงไหนอีก
ข้างข้างข้างแม่ดามีไหมตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ปิดเชื้อมันไว้ก่อน
อืมปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
เอา เด็ดไม่หมดโอ้โหดู เราเด็ดไม่หมดพี่
วางไว้วางไว้
ได้กินได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้กินได้กินนี่
ได้กินต้มไก่แล้วได้กินต้มไก่แล้ว
ได้กินแล้ว อืม
ไอ้กิ้งกือมันเยอะว่ะ
เอากินคือมันกินเห็ดเปล่า
เหรอ
ไม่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 กิน ตรงนี้น่าจะมีเนี่ย
<laughs> อืม
คิดว่าจะไม่ได้เนาะ
อ่ะ
ก็เห็นมันไม่มี ก็เห็นมันไม่มีผูกคิดว่ามันไม่ได้
ต้องหาเชื้อมาใส่อีกหรือเปล่า
ใช่จะมีเชื้อมาใส่มันก็จะขึ้น
ถ้ามีเชื้อมาใส่อีกก็
นู่นเชื้อมันขายอยู่เยอะอยู่ทั้งอะไรตลาด เป็นจานอ่ะ
อืมนั่นนั่นแหละนั่นแหละ
เชื้อมาใส่คงจะดีมากเลยเนี่ย
ว้า
โอ้
ว ดอกใหญ่มา
โอ้
ก
ดอกใหญ่มาก
เอาถ่ายถ่าย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห พอกินแล้วเราเย็นนี้
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพอแล้วเหรอ
ถึงพรุ่งนี้เช้า
นี่เหน็บอยู่แถวนี้นี่
โอ้
เออ
เออ
อืม
ฟางมันแอบเราไหมเนี่ย
ได้กินแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มล้นเริ่มล้น มือเริ่ม
เขาบอกว่ามาอย่ามามือเปล่า ตอนแรกเราก็คิดว่าไม่มีเนาะ
ก็ว่ามันไม่มีนะ
เออ
มันได้เลิก
ปิดไว้ปิดไว้
โอ้โห เอา เมื่อยนะพี่น้อง
ปิดเปียก
โอ้ยนี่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 โอ้ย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 โอ้
ฮะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยทางนี้ก็โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรกัน
มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ทำไมมันเละ
มันดันด้นขึ้นไม่ได้
เออใช่ไง
ใช่หรือเปล่า
มันทับกัน
ใช่ใช่
โอ้โห
เกินไป
ใช่
ไหนหน่อย
โอ้ย
นี่
ไหนไหนใช่ไหมนี่
พี่น้อง
ใช
ไม่รู้มัน่ใช่แต่ว่ามัน
พี่น้องสวยมากเลยดิ
ไม่ได้
เกินไปมันขึ้นไม่ได้เออ
โอ้ยมันเน่าแล้ว มันเน่าแล้ว
โอ้ยสวยมากเลยพี่น้อง
ฝังไว้ปิดไว้เอาไว้มันจะได้เป็นเชื้อ
อ้า อ้า
ฝังไว้แล้ว
สวยมาก
โอ
มามามา
สวยมากเลยดูเดี๋ยว
้ย
สวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยๆ
ชอบสวยๆนี่แหละ
อุ้ยทำไมเราเก็บได้แต่สวยๆ
ยัดได้แล้ว ยัดไปนี่แล้วเนาะ
อันนั้นไว้ได้แต่ไม่ได้เป็นเชื้อ
มันด้นขึ้นไม่ได้ไงมันแน่นเกินไป
ใช่มันแน่นไง
มันอยู่ข้างล่างเนาะ
อืม
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้มั่ง
ขึ้นออกไป
ไม่ไอ้แรกกิ้งออกมา
ไม่เดี๋ยว
อ่ะ เอฟซีเอ้ย
ดอกที่แห้ง
ดอกเล็กดอกเล็ก
ภารกิจหาเห็ดฟาง
ยัดเข้าไปตรงนั้นก่อนมันจะได้ จะได้ขึ้นฝั่ง เอออุ้ยร้อนละอุเลยนี่ นี่ เราออกมาโดนอากาศแล้วมันก็จะออกแล้วนี่ เชื้อมันอยู่ในนี้นี่
นี่นะห่อฟางนะฮะ ห่อฟางห่อฟางห่อฟาง
หมดยังหมดยัง
ไม่มีเชื้อเปล่าแล้วนะ
นี่เพราะว่าเรามันยัดอยู่
โอ้โห
แต่ว่ามันยังไม่ได้ออกไง มันยังไม่ได้ออก
ดูนะ เอฟ ซี ดูนะเต็มไม้เต็มมือเลย
พอกินแล้วนะ
พอกินแล้ว
โอ้ยโยนมาทำไมเอาไว้ทับไว้นั่นแหละ
โอ้ โยนมาทำไมไม่ได้บอกไม่ต้องโยน
เอาให้มันทางนี้มันขึ้นไง
ไม่ขึ้น
อืม
ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นหรอก
มันไม่มีเชื้อมันไม่ขึ้นหรอก
อืม
เนี่ยเอาปิดตรงนี้ไว้เนี่ยดอกเล็กๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นอีก เดี๋ยวฝนลงมาพวกนั้นก็โตเลยพรุ่งนี้เราก็มาเก็บไปนั่น ฮะ ครบแล้วเหรอ
ยัง
ปกติของหนูแปดนาทีวิ่งเหลือ
เอาหาหาก่อนหาก่อนหาก่อน
หมดแล้วเหรอนี่
หาก่อน หาก่อนเผื่อไม่แน่โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้บอกแล้วว่าหาก่อนหาก่อนโอ้โหเดี๋ยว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  โอ้ยดูพี่น้อง
เอาเอาเล็กๆไว้นะเอาแต่ใหญ่ๆขึ้นมา
โอ้ย โอ
เออ
ปิดไว้
้ย
ใหญ่
โอ้ยบอกแล้วบอกหาก่อนหาก่อนเดี๋ยวได้อีก
เออ
ขอเสื้อขอเสื้อขอเสื้อ
เออ เอาเอาเอา
โอ้
โอ้โห
เป็น
พี่พี่พี่เอาเสื้อรองนี้พี่
อืมไม่ได้
เออเอา
มันจะเปื้อนหมดยัง
เอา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 
เปิดดูก่อน
โหมีแต่ไข่บักเบกบักเบกเลยพี่น้อง
ว้า
ปิด
เออ
วนี่
ไว้ปิดไว้
อ่
กำลัง
ปิดไว้ปิดไว้
าเดี๋ยวเขาปิดเดี๋ยวเขาปิด อืม
โอ้โหนี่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 
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
อืม <laughs>
เรารู้จุดแล้วว่าจะขึ้นตรงไหนทีนี้ แต่คืนนี้ฝนลงเม็ดมาพรุ่งนี้บาน
บานปลาย
บานเลย อืม
เออนะตอนนั้นแหละเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปงั้นแหละดีแล้ว เออ
ไม่ว่า
ผมไม่ว่างเลยนะครับผมไม่ว่างรับสายนะครับใครอย่าว่า
<laughs> ตอนนี้สายเข้าแล้ว ตอนนี้มือไม่ว่างแล้วครับผม
ไม่ว่าง
<laughs> อ่ะนี่นะพี่นวัดได้ไปแกงไปผัดแล้วพี่น้องเอ้ยได้กินสมใจอยาก
ยังไงเนาะทีนี้
ผมว่าใส่
นี่ เอฟ ซี เอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้รับประทานแล้วนะคะ
ที่เห็ดฟางมาพอ
อร่อยอร่อยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาพอ